สวัสดีค่ะ ช่องคุณยาย วันนี้คุณยายมาอัปเดต บอนสีลูกไม้ของคุณยายนะคะนี่ น้องทนมากเนี่ย ตั้งแต่หลายเดือนมาแล้วเนี่ย น้องยังใบแข็งแรงอยู่เลยนะคะนี่ นี่ใบใหม่น้องนะคะนี่ ฮาฟครึ่งมาเลยนะคะนี่ แดงสวยมาก ใบใหญ่มากนะคะนี่ ลูกไม้ของคุณยาย นี่นะคะ ใบโตมากเลย ก้านแข็งแรงนะคะนี่ นี่ดูต้นน้องใหญ่มาก แล้วดูอมรของคุณยายต้นนี้คุณยายอัพกระถาง8นะคะเนี่ย ไซส์กระถาง8แล้วน้องสวยมากอมร นี่ใบใหม่น้องมาหลอดใหม่น้องกำลังจะแทงนะคะเนี่ย ดู เทียบกันระหว่างอมรกับลูกไม้ คนละไซส์กันเลยนะคะเนี่ย ลูกไม้นี่คุณยายอัพกระถาง10ให้น้อง น้องโตไวมาก ใบสวยด้วยนะคะ นี่ลูกไม้ ใบแข็งกว่าโวเคโนอีกนะคะเนี่ย ใบหนามากแล้วน้องทนมาก นี่นะคะ ไม่เหมือนเนี่ยก้าวแต้มดูหยดน้ำใบเสียหมดเลย อันนี้ก็ทองสยามคุณยาย เหมือนน้องจะยืดหาแสง ต้นนี้ก็ปิ่นมณีนะคะดู ใบน้องใหญ่มาก เดี๋ยวคุณยายดูก่อนว่ามีตัวอะไรมาแทรกซ้อนหรือเปล่า นี่ก็อมรต้นนี้ก็สวย นี่นะคะ นี่ปีชวด นี่สยามลุ้นของคุณยาย ทศกัณฐ์หน้าท้องน้องก็เริ่มจะโตแล้วนะคะ สาวนครชัยศรี ศิลาแผง มณีล้อมเพชร นี่นะคะ นี่ก็ อะไร พรพุทธะน้องเริ่มจะโตแล้วนะคะเนี่ย นี่นะคะ บอนสีไซส์แม่พันธุ์ของคุณยายนะคะ ดูลูกไม้สวยมาก นี่นะคะ เดี๋ยวคุณยายพามาดู อีกตู้หนึ่งที่เป็นลูกไม้ ลูกไม้ที่คุณยาย เป็นลูกไม้ที่คุณยายผ่าน้องเองนะคะนี่ นี่สีสันน้องป้ายสวยมาก นี่นะคะ ลูกไม้คุณยายอัพไซหกละให้น้องโตกว่านี้เดี๋ยวคุณยายจะมาแบ่งปันนะคะ น้องเป็นลูกไม้ที่สวยมาก คุณยายตั้งชื่อลอยๆว่า มินตาล้อมเพชรนะคะนี่ น้องด่างสวยมากด่างทอง แล้วก็นี่เป็นลูกไม้ที่คุณยายผสมเองเคี้ยวไปหมด แล้วก็มี เป็นเม็ดๆนี่นะคะ บอนสีที่รอการแบ่งปันนะคะ ให้น้องโตกว่านี้ สนใจต้นไหนรอติดตามคลิปแบ่งปันของคุณยายนะคะ วันนี้คุณยายมาให้ชมบอนสีไซส์แม่พันธุ์ของคุณยายนะคะ โอเคนะคะ คลิปนี้คุณยายก็ขอจบไปก่อน มีความสุข สนุกกับการเลี้ยงบอนสีนะคะ สวัสดีค่ะ